ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์กับครูมีนอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนะคะเราจะเรียนเรื่องการหาครน โดยการแยกตัวประกอบค่ะซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราจะเรียนเรื่องการหาหอรมไปนะคะหอรมเนี่ยย่อมาจากคำว่าหารร่วมมากนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาครน ซึ่งครนเนี่ยจะแยกมาจากคำว่าคูณร่วมน้อยนะคะย่อมาจากคำว่าคูณร่วมน้อยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คล้ายๆกับการหาหอรมเรื่องการแยกตัวประกอบเลยค่ะวันนี้เราก็จะมาหาครนโดยการแยกตัวประกอบนั่นเองนะคะมันจะมีวิธีที่เหมือนกันเลยแต่การหาคำตอบของเขาเนี่ยจะมีความต่างกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขาจะต่างกันยังไงนะคะนักเรียน โอเคสำหรับแบบฝึกหัดที่คุณครูจะทำนะคะก็คือในแบบฝึกหัดหนังสือของนักเรียนเลยค่ะหน้าที่หนึ่งนะคะแบบฝึกหัดเอ่อเล่มที่หนึ่งหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะนักเรียน อ่ะ เราจะมาเริ่มดูข้อแรกก่อนเลยในเมื่อชื่อเขาบอกว่ามันคือการแยกตัวประกอบนั่นหมายความว่านักเรียนต้องทำการแยกตัวประกอบเหมือนที่ครูเคยสอนไปนะคะอ่ะเก้ามีค่าเท่าไหร่เก้า เก้าแยกออกมาได้ว่าสามคูณสามนะคะสิบห้าแยกออกมาได้ว่า สามคูณห้า หลังจากนั้นเราต้องมาหาตัวที่มันร่วมกันเนาะตัวที่มันแมทช์กัน เราก็จะได้ว่าอ่าเลขสามเนี่ยเขามีเพื่อนนะอ่ะเราก็ได้สามมาเลยนะคะทีนี้เราก็จะเขียนว่า ได้แล้วเรียบร้อยแล้วข้อหนึ่งยังง่ายๆอยู่เนาะเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าครน ของ เก้าและสิบห้า คือ สามบางคนบอกว่าตอบแค่สามนะคะผิดนะอันนั้นคือการหาหอรมค่ะถ้าเป็นการหาครนเนี่ยเราจะต้องคูณตัวที่เหลือไปด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเหลืออะไรเราเหลือสามเราก็ต้องคูณสามไปต่อท้าย เราเหลืออะไรเราเหลือห้าเราก็ต้องคูณห้าไปต่อท้ายโอเคไหมคะอันนี้คือครนแต่ถ้าหอรมเนี่ยเราไม่ต้องคูณแต่ถ้าครนเนี่ยเราจะต้องคูณนะคะ อ่ะสามคูณสามได้เก้า เก้าคูณห้าได้สี่สิบห้าเนี่ยเรียบร้อยอันนี้ก็คือคำตอบที่สุดท้ายของการหาครนนะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองก็จะมีเลขสิบกับเลขยี่สิบห้าเราทำตามเดิมเลยเราทำโดยการแยกตัวประกอบออกมาสิบแยกออกมาจากสองคูณห้า ยี่สิบห้าแยกออกมาจากห้าคูณห้านะคะ หลังจากนั้นเราหาตัวร่วมของเขาใช่ไหมว่าอันไหนที่เขาเป็นตัวร่วมซึ่งกันและกันนะคะ อ่ะ เราจะได้ว่าตัวร่วมของเราก็คือเลขห้านั่นเองเราก็เอาเลขห้าเนี่ยไปใส่ก่อนเลยแต่ด้วยความที่เขาเป็นคอรนอเนี่ยเราต้องคูณกับตัวที่เหลือด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะคูณสอง ไป คูณห้าไปเรียบร้อยจับคูณกันห้าคูณสองเป็นสิบ สิบคูณห้าได้ห้าสิบเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบเขาก็คือห้าสิบนั่นเองค่ะ จำไว้นะหอรอมอเนี่ยเราจะไม่เอาเพื่อนที่เหลือเลยเราได้แค่ไหนเราเอาแค่นั้นแต่ถ้าคอรนอเนี่ยเราจะต้องเอาทุกตัวที่เหลืออยู่เนี่ยมาคูณด้วยนะคะอันนี้คือการหาคอรนอ ต่อไปค่ะข้อที่สาม เรายังอยู่หน้าเดิมนะหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะข้อที่สามเรามียี่สิบสี่กับหกสิบ ยี่สิบสี่เกิดจากอะไรคูณกันได้ยี่สิบสี่ อ่ะมันมาจากสี่คูณหกเนาะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำให้มันเป็นจำนวนเฉพาะให้ได้ สี่แยกออกมาอีกเป็นสองคูณสอง หกแยกออกมาได้อีกเป็นสองคูณสามนั่นเอง ต่อมาหกสิบล่ะ หกสิบเราแยกออกมาเป็น เอ่อ หกคูณสิบ หกเราก็แยกออกมาได้อีกเป็นสองคูณสาม สิบเราก็แยกได้ออกมาอีกเป็นสองคูณห้าโอเคนะคะ ทีนี้คุณครูขอเขียนให้มันเรียงใหม่สวยงามก่อนตอนนี้เลขสามมาก่อนเลขสอง ก็เลขสองขึ้นมาก่อนเลขสามก็ได้มันก็จะมีค่าเท่ากันนะคะหลังจากนั้นเราหาตัวร่วมเขาค่ะก็จะมีตัวนี้ร่วมกันเลขสอง มีเลขสองตัวนี้ร่วมกัน มีเลขสามตัวนี้ร่วมกันนะคะโอเค เราก็จะได้ว่าครน ของ ยี่สิบสี่และ หกสิบ คือ สองคูณสองคูณสามนอกจากนั้นเรายังต้องคูณเพื่อนด้วยก็คือคูณสองตัวนี้ที่เหลืออยู่และคูณห้าตัวนี้ที่เหลืออยู่นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราจับมาคูณกันค่ะค่อยๆคูณกัน อ่ะสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสามได้สิบสอง สองคูณห้าเป็นสิบ สิบสองคูณสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบ เรียบร้อยแสดงว่าคำตอบของเราก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ หน้าต่อไปหน้าต่อไปอันนี้หน้าที่ยี่สิบเจ็ดต่อไปก็คือหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะ ป้ายหน้าที่ยี่สิบแปด หน้าที่ยี่สิบแปดเราเริ่มข้อที่สี่ก่อนค่ะข้อที่สี่ ข้อที่สี่เรามีสี่สิบเก้าเรามีแปดสิบสี่ สี่สิบเก้าเกิดจากอะไรคูณกันได้สี่สิบเก้าคะ สี่สิบเก้ามาจากเจ็ดคูณเจ็ด ส่วนแปดสิบสี่มาจาก เจ็ด เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่อ่ะก็คือเจ็ดคูณกับสิบสองนั่นเองนะคะหลังจากนั้นสิบสองเรามันยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนาะเพราะฉะนั้นเราแยกออกมาเป็นหกคูณสอง หกก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะอีกเราก็แยกออกมาเป็นสองคูณสามนั่นเอง นะคะหลังจากนั้นเขามีตัวร่วม ตัวร่วมหนึ่งตัวก็คือเลขเจ็ดใช่ไหมมีตัวร่วมแค่ตัวเดียวเองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าครน ของ สี่สิบเก้าและแปดสิบสี่ คืออ่ะเลขเจ็ดที่เรามี แล้วก็ไปคูณกับเพื่อนทั้งหมดเลยทุกตัวเลยนะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยคูณเจ็ด ตัวต่อไปคูณสอง ตัวต่อไปคูณสามตัวต่อไปคูณสองนะคะอันนี้จะเป็นเรื่องที่ยากของคอรนอเพราะว่าคอรนอเนี่ยต้องคูณทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นเราจะหาคำตอบยากนิดนึงนะคะอ่ะเราค่อยๆคูณ อืม ครูคูณตัวแรกก่อน อ่ะค่อยๆคูณนะครูคูณก้อนนี้ก่อนค่ะสองคูณสามเป็นหก หกคูณสองได้สิบสองอย่างนี้นะต่อไปสิบสองคูณเจ็ดได้แปดสิบสี่ แล้วครูค่อยเอาเจ็ดไปคูณกับแปดสิบสี่ทีหลังเพราะว่ามันจะทำให้เราอะคิดเลขได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่ะเจ็ดอะไรได้ยี่สิบเอ่อเจ็ด เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปดใส่แปดทดสอง เจ็ดแปดห้าสิบหกทดอีกสองเป็นห้าสิบแปดเพราะฉะนั้นข้อนี้ครนนะคะของสี่สิบเก้าและแปดสิบสี่ก็คือห้าร้อยแปดสิบแปดนั่นเอง ไปต่อจ้า ข้อนี้มีสามตัวแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวร่วมสามตัวเนาะอ่ะเริ่มที่หกก่อนเลยเอาหก สิบหก ยี่สิบสี่ หกเกิดจากอะไรคูณกันสองคูณสาม สิบหกเกิดจากสี่คูณสี่ซึ่งสี่ตัวแรกก็แยกมาเป็นสองคูณสอง สี่ตัวหลังก็แยกมาเป็นสองคูณสองนะคะ ต่อไปยี่สิบสี่เกิดจากสี่คูณหก ก็แยกตัวหน้าออกมาเป็นสองคูณสอง แยกตัวหลังออกมาเป็น สองคูณสาม นะคะ ต่อมาค่ะเราหาตัวร่วม หาตัวร่วมแล้วเราได้สองปึ๊บก็คือสองหนึ่งตัว ถ้าเป็นหอรมเนี่ย เราจะหยุดเพียงเท่านี้ แต่ถ้าเขาเป็นคอรนอเนี่ย มีสองตัวเขาก็วง โอเคไหม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาก็มีอีกสองตัวเขาก็จะวงเหมือนกัน อืม แต่ถ้าเป็นหอรมเนี่ย โจทย์ให้มาสามตัวเนี่ย ฉันต้องวงสามอัน แต่ถ้าเป็นคอรนอเนี่ย มีสองตัวฉันก็เอาแล้วฉันก็วงแล้วนะคะ อ่ะเราก็จะวงตัวนี้อีก แล้วเราก็จะวงตัวนี้อีก ป๊าบ เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเขียนเลยว่า ครน ของ หก สิบหก ยี่สิบสี่ คือ อ่ะมีเลขสองตัวนี้ก่อน มีเลขสอง มีเลขสองอีก มีเลขสามอีกนะคะ หลังจากนั้นยังไม่หมด ยังมีตัวเพื่อนเขาที่หลงเหลืออยู่นะคะ ก็คือคูณสองไปอีกตัวนั่นเอง ซึ่งคำตอบทั้งหมดก็คือ สี่สิบแปด นะคะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปอย่างอื่น แยกแยะก่อน ถ้าเป็นหอรม เราจะวงวงเอา เราจะไม่สนใจเพื่อน เราจะไม่คูณตัวอื่น ถูกไหม เราจะคูณเฉพาะตัวที่เราวงอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นคอรอนอที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ย เราจะวงตัวเพื่อน แล้วเราก็จะเอาตัวเพื่อนเราเนี่ยมาคูณด้วยนะคะ ต่อมาถ้าเป็นหอรมเนี่ย เราต้องเอาทั้งหมดสามตัวเลย แต่ถ้าเป็นคอรนอเนี่ย เราไปดูสามตัวก่อน ถ้าสามตัวไม่ได้ เราก็ไปดูสองตัว ก็วงได้เหมือนกัน โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วนะคะ นี่คือการหาคอรนอนะคะ ข้อที่หกครูยังไม่ทำนะคะ ครูจะให้เป็นการบ้าน อืม การบ้านให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดการหาคอรนอโดยการแยกตัวประกอบ ในข้อที่หกหน้าที่ยี่สิบแปดก็คือข้อเนี้ย เนี่ย ข้อเนี้ย เนี่ย ข้อนี้ ข้อนี้นะคะ หนึ่งข้อนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือหน้าที่ยี่สิบเก้านะคะ ข้อที่ ข้อที่เจ็ด อ่ะ ข้อเจ็ดหน้ายี่สิบเก้านะคะ เพราะฉะนั้นครูจะมีการบ้านให้นักเรียนสองข้อนะคะ ลองไปฝึกทำดูนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆ